ซิก <laughs> มา พี่น้อง มาเด้อครับเด้อ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ได้เสืองามงามมากินอยู่ในสวนพี่น้อง ได้เสือร้องไห้ มาเด้อครับเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งสปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย Hello, my friend from all around the world, come and join me. Today I have this one, beef brisket, raw beef brisket again. Let's eat the raw beef brisket together. Xin chào, anh em Việt Nam. Đến ăn thịt bò và nướng thơm ngon với nhau again. <laughs> มาก่อนกิน <coughs> ขอจวดก่อนนะพี่น้อง อยู่ในสวนทุลักทุเลหลาย เหงื่อแตก <laughs> ก็จะได้กิน มา ได้ว่าเสียวไอ้เงาเดินกลับมาพี่น้อง อันนี้อยู่สวนส้มกำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นลูกพี่น้อง สวนส้ม ส้มโอ Ngon lắm. In my garden. มื้อเช้าว่าจะมากินแล้วพี่น้อง มาทำพิธี อันนี้สีเขียวเผ็ดสุดเลยพี่น้องเนี่ย แต่ก็แซ่บ ของมัก สอง สี่ หก แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ ให้พิธีก่อน เอ้า เอาหกลูกก็พอแล้วล่ะ เอ้า ขั้นสั่น นี่ เอ้า ซิก <laughs> มา พี่น้อง มาเด้อครับเด้อ ครับ ผักก็บ่หลาย อันนี้ติดถนนได้พี่น้องแล้ว เสียงสิดังแล้ว แจ่วเพี้ยผัด อันนี้เบิดแล้วครับพี่น้อง มาเนี่ย ครับ สุดยอด มา ครับ บรรยากาศดี แต่ว่าฮ้อนๆ ฮ้อนเด้อพี่น้อง ฮ้อนอยู่ เสือมันนี่งามๆ เป็นหยังให้กินทุกมื้อแท้ บ่เคยเบื่อพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเมนูใหม่ๆ มากินให้เบิ่งอยู่ดอกครับ ครับ ครับ <laughs> มา ทำพิธีจวด <laughs> สุดเท่านั้น ช่วงท้ายที่เพิ่นเลิกงานพอดีพี่น้อง เสียงรถก็สิหลายเลยล่ะ บอกเขาเดี๋ยวว่า งานลำ Delicious นี่ก็เบิดไปตลาดก่อน อุ้ย เอ้า <laughs> ตรงไหนไม่อยากกินน้ำ เพราะว่าตัวเองซุ่มซ่ามเนี่ย ครับ ตัวงามหลาย หน้าอกวัว ก็คือเสือแหละครับ งัวตัวผู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเมนูสุกมากินให้ดูด้วยครับพี่น้องนะ เนาะ ฮะ <laughs> แซ่บ ถ้าน้ำจิ้มเข้มข้น เนื้อหรือตับ หรือพวกเครื่องในจะบ่คาวพี่น้อง ต้องทำให้เข้มข้น รสจัดจ้านเลยครับ มา ว้า ของแซ่บ ว้าว ครับ หลานสาวฮ้องเลย มาจาก เพิ่งตื่น <laughs> นอนสับหัวแลง เข้ากันดิ เหมือนอันเดียวติ๊กกัวโตย แซ่บหลาย แซ่บ เถียงกันละหลาน แซ่บ ถูกใจหลาย ลมพัดมาแล้วบัดนี้ เริ่มเย็นแล้ว ฝนตกเพิ่งหยุดพี่น้อง อยู่บ้าน อยู่ข้างบนบ้านพี่น้อง ตกบ่น้อ หนองคายหาก็ตก ตกหาก็หยุด น้ำท่วม น้ำโขงขึ้น บ่มีท่วม ขึ้นหลายๆ มากินกันเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ผ่านไปผ่านมา แวะกินนำกันได้พี่น้อง เจ้าบ้านใจดี <laughs> สายจวดมาโลด <laughs> ว้าว เนื้อ มื้อนี้เนื้อบ่หยาบ กินง่ายๆ เลยพี่น้อง แซ่บ delicious งอนลำ มา ของแท้ ของแท้ตลอดอะ มาพี่น้อง <laughs> ตาลาย ครับ มื้อนี้ฟ้าเป็นใจพี่น้อง ได้มาเฮ็ดอยู่ในสวน ต่อไปสิเปลี่ยนหม่องกินดอกคำมีลาครับ เปลี่ยนโลเคชั่นบ้างนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเบื่อกัน เปลี่ยนสถานที่บ้าง ยอด มา <coughs> คำที่สุดท้ายท้ายสุด มา ชูชิลลี่ นี่แหละ คำที่สุดท้าย ชิลลี่ ชู <laughs> สุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง มา <laughs> แซ่บคือเก่า ฮะ แซ่บหลาย อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องเด้อ มื้อหน้าผมจะว่าแซ่บๆ มื้อนี้เด็ดไปกินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เช้าๆ Auf Wiedersehen Au revoir คำเดียว บ๊ายบาย Love you all.